ครับกราบสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องลุงป้าอาอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมกันแล้วครับกับช่องคนสร้างงาน วันนี้มาพบกันช่วงกลางคืนอีกแล้วนะครับเนาะ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเนาะในคลิปนี้ผมสิเอา หาสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะ ที่ ที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวบางหั้นก็ไว้ท่าบริโภคเองในครอบครัวนะครับเนาะเพื่อลดรายจ่าย เพื่อลดรายจ่ายสำหรับการซื้อ อาหารนะครับเนาะให้กับพ่อพี่น้องนะครับเนาะที่กำลังมองหา อาชีพเสริมหรือว่าอยากเลี้ยงหยังสักอย่างพอสิได้เกิด รายได้ให้กับครอบครัวหรือบางคนนี่อาจจะเฮ็ดเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะครับเนาะกับหาสัตว์เลี้ยงที่ผมคัดสรรมาแล้วครับว่า เป็นที่นิยมของท้องตลาดนะครับเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคนสร้างงานนำ หาสัตว์เลี้ยงที่ผมเอามามื้อนี้นะครับเนาะ ตัวแรกครับ ตัวแรกคือไก่ไข่นะครับเนาะ เป็นหยังคือเอาไก่ไข่มานะครับเนาะคือไก่ไข่นะครับเนาะ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายแล้วก็ โรงเรือนก็บ่ต้องเฮ็ดใหญ่นะครับเนาะแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบเอ่อตะแกรงรองไข่บ่ต้องเฮ็ดเป็นชั้นก็ได้ครับ เราเลี้ยงไว้พื้นเลยครับเลี้ยงไว้พื้นให้มันไข่อยู่พื้นเลย เพราะว่า บ่ต้องเฮ็ดแบบมาตรฐานโรงงานเขาก็ได้ครับเฮ็ดแบบบ้านๆเรานะครับเนาะ คือบ่ต้องมีประสบการณ์หลายนะพี่น้องในการเลี้ยงไก่เพราะว่า ผมผมเชื่อว่าหลายๆคนนี่ ถ้าอยู่บ้านนอกเขาเนาะก็อาจจะมีประสบการณ์ในด้านเลี้ยงสัตว์ ปีกอยู่พอสมควรนะครับเนาะพวกไก่นี่คือ อาจจะเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่ติดครัวเรือนเรามาแต่ อ่า ใดแต่ใดเลยแต่ยุคโบราณมาเลยเลี้ยงไก่นี่คือเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายแล้วก็ ไข่มันก็บริโภคได้นะครับเนาะเหลือจาก บริโภคก็นำไปขายได้นะครับสมมุตินะครับเนาะสมมุติเลี้ยงไก่อยู่ประมาณ เอาแบบ เอาแบบเอ่อบ่หลายครับเอาแบบ สิบตัวนะครับสิบตัวเนาะมันก็จะไข่อยู่ประมาณจักหกเจ็ดหน่วยครับต่อมื้อ นะครับเนาะ ก็ค่าหัวอาหารค่าหยังก็เราก็เอารำเอาหยังผสมเอาครับเนาะผสมเอาแล้วก็ลดต้นทุนหา ผักหาหยังให้มันกินนำครับลดต้นทุนไปนำ นะครับ แล้วก็ ตัวที่สองครับเนาะตัวที่สอง ตัวที่สองนี่ผมมอง ไว้นะครับเนาะเป็นเป็ดนะครับเนาะเป็นเป็ดไข่ นะครับเป็นเป็ดไข่ แต่ว่าทุกมื้อนี้นะครับเนาะมันมีเป็ดสายพันธุ์ใหม่ครับ เป็นเป็ดอีเหลืองครับเนาะเป็นเป็ดอีเหลือง ที่สามารถ บริโภค ไข่แล้วก็ขายเนื้อได้นำครับเนาะ คือเลี้ยง สี่เดือนนะครับเนาะสี่เดือนก็จะ ก็จะสามารถ ออกไข่ได้ แล้วก็สามารถจับขายได้นำนะครับเนาะเป็นเป็ดตัวใหญ่ครับคล้ายๆเป็ดเทพนะครับเนาะคล้ายๆเป็ดเทศบ้านเราแต่ว่าจะตัวสีขาวครับคล้ายๆปักกิ่งแต่บ่แม่นปักกิ่งครับจะมีความใหญ่กว่าปักกิ่งแล้วก็ไข่ออกมา จะใหญ่กว่าเป็ด เอ่อพวก เป็ดแกบเป็ดกาบที่เขาเจ้าเลี้ยง เอาไข่ซุมื้อนี้ครับเนาะ เป็ดตัวนี้นะครับจะไข่ใหญ่กว่านะครับเนาะใหญ่กว่าเบอร์ศูนย์ด้วยซ้ำนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับเนาะตัวเป็ดนี่ก็เป็นอีก ตัวหนึ่งนะครับเนาะที่น่าสนใจเลยทีเดียว สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับก็เข้าไปศึกษาหาข้อมูลกัน ได้นะครับเนาะทาง YouTube หรือว่าทางช่องทางต่างๆนะครับเนาะที่ผมหยิบมาก็เพียงเป็นเพียงเอ่อ ตัวเลือกนะครับตัวเลือกให้มาพิจารณากันนะครับเนาะ ตัวที่สามนะครับเนาะตัวที่สามผม อยากแนะนำเป็นปลาดุกนะครับเนาะ เป็นปลาดุก เป็นหยังจึงเป็นปลาดุกครับเพราะว่าปลาดุกเลี้ยงได้ทั้ง บ่อดินนะครับเนาะบ่อดินบ่อปูนซีเมนต์นะครับเนาะแม้กระทั่งกระชังนะครับเนาะ ก็เลี้ยงได้นะครับเนาะสำหรับปลาดุก ที่สำคัญนะครับปลาดุกนี่เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายแล้วก็ แล้วก็ตลาดต้องการนะครับเนาะตลาดต้องการ ถ้าเอาเลี้ยงนะครับเนาะ ขายตลาดตอนเย็นก็ได้พี่น้องใส่กะละมังไปวางขายตลาดตอนเย็น ค่าแผงสิบบาทยี่สิบบาทนะครับเนาะ ทุกทุกเย็นก็ได้ครับเพราะว่า ปลาดุกนี่คือเลี้ยงง่ายนะครับเนาะแล้วก็ขายดีนะครับขายดีโลนึงก็อยู่ที่หกสิบถึงแปดสิบบาทแล้วแต่ใส่แล้วแต่ขนาดนะครับเนาะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง บางคลิปนะครับผมเห็นเขาเจ้าเลี้ยงใส่ถังสองร้อยลิตรนะครับเนาะเป็นถังพลาสติกสองร้อยลิตรเขาเจ้าก็เลี้ยงด้วยกันครับ ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายครับเพราะปลาดุกแต่ก่อนที่ผมอยู่บ้านผม ท่านได้ย้ายมานี่นะครับเนาะท่านได้ย้ายมาแฟนผมก็เคยเลี้ยงนะครับเนาะแต่ว่าผมเลี้ยงเป็น กระชังบกนะครับเนาะใส่กระชังบกเป็นเป็นตัวเลี้ยงก็ถือว่าเลี้ยงโตโตใหญ่ไวครับใหญ่ไวนะครับเนาะใหญ่ไวแล้วก็ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเนาะสำหรับปลาดุกนะครับเนาะ ตัวที่สี่นะครับที่ผม เมืองไว้นะครับเนาะที่เลี้ยงง่ายคือกันครับ ก็เป็นกบครับ กบนะครับเนาะที่เลี้ยงง่ายนำเพราะว่า พื้นที่ในการเลี้ยง ก็ใส่บ่หลายครับพี่น้องก็ใส่บ่หลายเอายัก สามเมตรคูณสามเมตรนี่ก็ได้แล้วครับได้แล้ว ทำเอ่อ ผ้ายางปูจักหน่อยนะครับผ้ายางปูจักหน่อยแล้วก็ใส่น้ำจักหน่อยนะครับเอาตัวกบไปลงผ้าเขียวล้อมไว้นะครับเนาะแล้วก็ ทำบังแดดให้มันจักหน่อยก็แค่นั้นนะครับเนาะแล้วก็ใส่หัวอาหารเข้าไป ก็เลี้ยงง่ายครับกบเลี้ยงง่ายนะครับเนาะเลี้ยงง่ายตัวเร็วแล้วก็ สามารถ วางขายในท้องตลาดได้นำแล้วก็ เฮ็ดเป็นกับข้าวกับน้ำในครอบครัวได้นำนะครับเนาะ เป็นการลดต้นทุนในการซื้อของหาอาหารนำ ถ้าบ่มีแนวเฮ็ดก็คิดพ้อกบคิดพ้อไก่นะครับเนาะคิดพ้อเป็ดนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้ก็มานำมาปรุงอาหารได้ พวกเอ่อเวลาเทศกาลเวลาหน้างานมา เอ่อญาติพี่น้องมาก็สามารถเอาเป็ดมาลาบให้เขาเจ้ากินได้นะครับเนาะบ่ได้ไปซื้ออยู่ไสนะครับเนาะเพราะว่าในครัวเรือนเรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่ห้าตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ผม ก็เคยเลี้ยงนะครับนะเคยเลี้ยงก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับเนาะการเลี้ยงไก่พื้นเมืองครับเนาะเลี้ยงไก่พื้นเมืองเลี้ยงแบบปล่อยนะครับเนาะเลี้ยงแบบปล่อย ตรงนี้ก็ต้อง ใช้เอ่อพื้นที่หน่อยครับสำหรับผู้ใดเลี้ยงปล่อยนะครับเนาะ เป็นหยังจึงบอกว่าเลี้ยงปล่อยนะครับเนาะคือการเลี้ยงปล่อยนี่เป็นการ ประหยัดต้นทุนนะครับประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงนำ บ่ว่าจะเป็นพวกข้าวเปลือกหรือว่ารำนะครับเนาะ บ่ว่ารำหรือว่าข้าวเปลือกการเราเลี้ยงปล่อยนะครับเนาะเลี้ยงปล่อยไก่ก็สิไปหากินหญ้ากินแมงกินหยังไป ก็สิ ขุนให้อาหารแค่ตอนเช้าก็ได้ครับหรือไม่ก็ตอนเย็นก็ได้แค่นั้นนะครับในการให้อาหารเพราะว่าเขาหากินเองได้นะครับเนาะแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงในโรงเรือนนะครับเนาะมันก็ต้อง ให้อาหาร เช้ากับเย็นนะครับเนาะ มันก็ทำให้ ต้นทุนเราเพิ่มขึ้นนะครับเนาะ เลี้ยงเลี้ยงไก่เอ่อพื้นเมืองนี่หรือไก่บ้านเรานี่ครับ สามารถขายได้นะครับเนาะกิโลหนึ่งพ่อค้ามารับซื้ออยู่นำบ้านเราเลยก็อย่างต่ำๆก็กิโลละแปดสิบบาทนะครับเนาะ เวลาใกล้ตรุษจีนมากิโลละร้อยก็บ่มีขายพี่น้องเพราะว่า ถือว่าขายดีครับสำหรับไก่พื้นเมืองอยู่บ้านนะครับถ้าเราเราเขาเจ้าเห็นเราขายเราเลี้ยงนะครับเนาะ จะมีคนเข้ามาซื้อตลอดครับเข้ามามาซื้อตลอด หรือบางคน จะมีพวกเอ่อรับซื้อโดยตรงเลยครับรับซื้อโดยตรงเลยสิ นั่งรถมาแล้วก็ให้เบอร์โทรไว้นะครับเนาะพอได้เวลาจับ เราก็โทรบอกเขาเจ้าครับ จับนะครับเนาะจับเป็นชุดเป็นชุดไป ตัวเมียเราก็จงไว้ท่าไข่ท่าออกลูกอีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็ถือว่า เป็นสัตว์ที่ น่าเลี้ยงนะครับเนาะน่าเลี้ยงมากเลยสำหรับเอ่อ ไก่พื้นเมืองนะครับเนาะเพราะว่าเลี้ยงง่ายแล้วแล้วก็ พื้นฐานเรามีอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับเกษตรกรนะครับเนาะการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดพวกนี้คือมีความ รู้อยู่แล้วนะครับบ่หาแต่ ได้ไปอบรมไปฝึกอบรมยากนะครับเนาะคือมีความรู้อยู่แล้วแต่เกิดมาพ่อแม่ก็ เคยพาเราเลี้ยงมาเลยนะครับเนาะเลยบ่ยากในการเลี้ยงสัตว์ประเภทนี้นะครับเนาะถ้าสิไปเลี้ยงพวกตะพาบน้ำนะครับเนาะเลี้ยงจระเข้ เลี้ยงพวกเอ่อ ปลาสวยงามนะครับเนาะหรือว่าจะเป็นพวกแมงดานะครับเนาะ พวกนี้ก็ถือว่ารายได้ดีครับแต่ว่ามันต้อง มันต้องมีประสบการณ์นะครับมีความรู้ พอสมควรนะครับในการเลี้ยงแล้วก็ ต้นทุนในการเลี้ยงนะครับเนาะเราต้องมาคิดเบิ่งตัวนี้นำว่าการลงทุนไปเมื่อเราบ่มีความรู้เลย ผลเสียมันก็สิมีตามมานะครับเนาะ ก็ในคลิปนี้ก็ สิมาเว้าสิมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้แหละพี่น้องก็สิมา แนะนำนะครับเนาะแนะนำเกี่ยวกับเอ่ออาชีพที่พอจะเสริมรายได้ได้ในช่วงนี้ ผมก็เลี้ยงอยู่ครับในห้าตัวนี้แหละมีตัวหนึ่งที่ผมเลี้ยงอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิถ่ายเบิ่งพี่น้องว่าผมเลี้ยงตัวใดนะครับเนาะ กำลังหัดเลี้ยงครับกำลังสิเอามาลงเลี้ยงแล้วก็ซื้อมาบ่หลายตัวครับแต่ว่าก็เป็น เป็น เป็นอีกเอ่อความท้าทายหนึ่งนะครับเนาะที่ผม ไปซื้อมานะครับเนาะแล้วก็สิมาลองเบิ่งนะครับว่ามันสิประสบความสำเร็จ คือใจเราคิดบ่ถ้ามันประสบความสำเร็จคือใจเราคิดผมก็สิขยายมันออกต่อไปนะครับเนาะแต่ว่าผมก็ เอามาน้อยๆก่อนพี่น้องการเลี้ยงก็เอามาเทื่อน้อยๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอมีความรู้แล้วจั่งจั่ง จั่งเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับจั่งเอา จำนวนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเนาะเดี๋ยวก็อยู่ได้เองพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้มีหยังพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายที่มารับชมครับสวัสดีครับ